Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เจ้านี้ครับ RX เจ็ดสิบแปด F ศูนย์ ศูนย์ Gundam และก็ G-Dock ครับอ้าวมันคือ Gundam Factory โยโกฮาม่านั่นเองครับ เจ้าหุ่นตัวใหญ่ที่ทำนิ้วชี้ขึ้นไปแล้วบอกว่า คุณย่าเคยบอกไว้ว่า ไม่ใช่นะคาบุโตะ <laughs> อันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นสเกลที่ถูกย่อมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ มาพร้อมกับเอ่อ G-Dock หรือว่าคอกที่ล้อมตัวเขาไว้นะครับอ๋อจริงๆเนี่ยเจ้ากันดั้มโยโกฮาม่าเนี่ยนะครับ มันจะต้องเปิดในเดือนตุลานี้แหละ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย เห็นเขาว่าเลื่อน แล้วก็ข่าวแจ้งมาว่าอาจจะเลื่อนไปเปิดวันที่ สิบเก้า ธันวาปีนี้ครับ โอ้ย ขอให้โควิดหายสักทีเถอะ จะรีบบินไปดูถึงที่เลย แต่ตอนนี้เรามาดูเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง โอ้ แต่จะดูจากข้างกล่องแล้วเนี่ย จุดขยับเนี่ยเยอะอยู่นะครับ แถมรายละเอียดเนี่ยดีเลยล่ะครับ อ่า นี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนาะ อืม เอาเป็นว่าไปดูแผงข้างในกันดีกว่า ว่ารายละเอียดจะเยอะจริงไหม ไปดูกันเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามา unbox เจ้ากันดั้มกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน อะโช อ๋อ อย่างแรกเลยก็เจอแผงที่เป็นส่วนของตัวกันดั้มนะครับ เฮ้ย ลงรายละเอียดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูแม้แต่ส่วนเล็กๆน้อยๆนี่ก็ลงรายละเอียดนะครับ โหสวยอะ่ะ เนี่ยอย่างปืนเนี่ยยังลงรายละเอียดเลยฮะ โอ้ ดูส่วนของขา เห็นไหมครับ โอ้รายละเอียดเยอะมากเลยฮะ โอ้ นี่ถ้าใครมีปากกาตัดเส้นตัดนี่ผมว่าสวยเลยครับเนี่ย เออ แผงต่อไปนะครับ ก็ยังเป็นส่วนของกันดั้มอยู่นะฮะ เออ แต่แยกสีมาให้เลยฮะ ขาวก็ขาว เหลืองก็เหลือง แดงก็แดง น้ำเงินก็น้ำเงิน เออ แล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของคอกนะฮะ โอ้ น่าจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็เห็นไหมฮะ มีดีคอน้ำ น่าจะไว้ติดตรงหัวไหล่อะฮะ อืม อันนี้ก็คอกอีกเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นฐานของตัวคอกนะฮะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ใช้ได้เว้ย แล้วก็สุดท้ายเป็น คู่มือ โอ้ยหยิบไม่ติด คู่มือฮะ อ๋อ นี่ฮะ ดีคอน้ำที่บอกเนี่ยเขาติดตรงหัวไหล่จริงๆด้วย เออ เรามานับแผงกันดีกว่าครับ ว่ามีกี่แผง ปึ๊บโชะ เราจะนับรวมกันเลยนะครับ ทั้งคอกทั้งตัวกันดั้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แผง สติกเกอร์ หนึ่ง ดีคอน้ำ หนึ่ง นะฮะ เออ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ แล้วดูการประกอบคร่าวๆแล้วก็ ไม่ยากครับ ต่อง่ายอยู่เหมือนกัน เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อเจ้านี่แล้วมาดูกันดีกว่าครับว่า จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย จะแดน แล้วเราก็ต่อเจ้า RX เจ็ดสิบแปด กับเจ้า G-Dock นี่เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอ้ เจ้า RX เจ็ดสิบแปด นี่รายละเอียดนี่ทั้งตัวเลยนะครับ โอ้ สวยอยู่นะครับ สวยสวยใช้ได้เลยฮะ อืม ลง detail ทุกจุดเลยฮะ เออ จุดเล็กจุดน้อยลงหมดเลย แล้วก็ โอ้ย ของที่แถมมา มี beam saber ครับ คู่หนึ่ง มีมือ แบบกลางนิ้ว ซ้ายขวาคู่หนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วก็ มือถือปืน แล้วก็ ปืน เห็นไหมฮะว่าต้องยืนไง อ่าต้องหยิบอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็สุดท้ายโล่ครับ โอ้ ลงรายละเอียดทุกชิ้นส่วนเลยครับ แม้กระทั่งด้านหลังเห็นไหมฮะ โอ้ สวยครับ สวยสวย มาดูในส่วนของ G-Dock กันบ้างครับ G-Dock นี่ก็ ใหญ่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ มีลูกเล่นนี่สามารถเลื่อนเพื่อจะดันตัวหุ่น RX เจ็ดสิบแปด นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนบันไดนะครับ สามารถ ล็อกตัวหุ่นไว้ได้ เออ ใช้ได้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  เอาเป็นว่า เราไปจัดท่าเท่ๆ และถ่ายรูปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้า RX เจ็ดสิบแปด F ศูนย์ ศูนย์ และ G-Dock ของเขา เฮ้ย สวยใช้ได้เลยครับ เออ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ขนาดนี้นะ เฮ้ย สวยครับ สวยสวยสวยเลย โอ้ ใครพลาดนี่ก็ถือว่าพลาดมากเลยนะครับ เจ้า RX เจ็ดสิบแปด F ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย ออกมา สอง ไซส์นะครับ ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณ หนึ่งต่อร้อย นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นผมรีวิวเจ้าสเกลหนึ่งต่อร้อยก็คอมเมนต์บอกกันหรือว่ากดไลค์กดติดตามกันให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาสเกลหนึ่งต่อร้อยมารีวิวให้ได้ดูกันครับ เอาเป็นว่าก่อนจากกันวันนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะครับ แล้วเจอกันเทปหน้าครับ บ๊ายบาย Hobby Bear